นี่แหละที่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หนองคายนะคะ
นี่ไง
นี่มาดูค่ะหลังน้ำลดเป็นยังไง
นี่ไงโคน
ปู่เป็นไงปู่หลังน้ำลด
โอ้มันทิ้ง้
โอ
คราบสกปรกไว้เยอะ
นี่ค่ะดู นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่บันไดลงไปแม่น้ำโขงนะคะนี่
แล้วใครจะมาทำความสะอาด
ว้าย นั่นน่ะสิดูค่ะดู นี่ค่ะเมืองหนองคายค่ะ มาปู่ลงไปดูแป๊บนึง เห็นไหมคะเขื่อน
เยอะ ถึง
คิดดูว่าน้ำล้นเขื่อนนะคะตอนที่น้ำท่วมนะ
นี่แหละ ถึงนี่แหละ
ลึกมากนะนี่นะปู่เนาะ ดูค่ะต้นไม้ ดู
ตายเลยนะ
ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะลงไปดู
ระวังเลื่อนระวังเลื่อนระวังเจ็บ
ว้าวนี่ค่ะขี้โคลนยังอยู่เลยค่ะ
ต้นไม้ตายเลย
นี่ค่ะน่ะต้นไม้น้ำท่วมปู่ตายหมดเลยนี่ค่ะ ทางโน้นฝั่งลาวค่ะ ที่เราเห็นนะคะ เป็นฝั่งลาว
ระวังเลื่อนระวัง
ค่ะ ปู่เป็นไง ปู่ เป็นไงคะสดชื่นไหมคะ สดชื่นไหมปู่
ไม่สดชื่นเท่าไหร่
<laughs> เมื่อคืนนี้ปู่หนักไปหน่อยค่ะปู่ก็เลยไม่สดชื่นสวัสดีค่ะ
นอนไม่เย็น
วันนี้เราอยู่ริมโขงหนองคายค่ะดูน้ำลดแล้วค่ะ มาเที่ยวได้นะคะหนองคายนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ น้ำลดแล้วค่ะ
น้ำลด
นี่ค่ะ
ต่อผุด
น้ำลดเต้าหุดเหรอ <laughs> ไม่หรอกเห็นไหมคะนี่เราอยู่ที่หนองคายค่ะ นี่เห็นไหมคะริมโขงไม่ท่วมแล้วค่ะไม่ท่วมแล้ว
หมดแล้วมีแต่หนาวเลยเนี่ย
มีแต่จะหนาวค่ะตอนนี้ ทางโน้นเป็นฝั่งลาวนะคะเนี่ยนู้น นี่ค่ะดูค่ะฝั่งลาว ฝั่งลาวเขาก็ท่วมเหมือนกันค่ะนี่ โอ้โหไงเห็นไหมคะนี่ฝั่งลาว เห็นไหมคะ เป็นฝั่งลาว อันนี้โรงแรมหรือบ้านคนนะปู่หลังนี้ ฝั่งลาวนะคะนี่เห็นไหมคะ ว้า ภูเขา ฝั่งลาว
ไม่เห็นเลย มันบังหมด
น้ำแรงค่ะ น้ำแรงมาก นี่ค่ะน้ำแรงมากเลย นี่ค่ะ เมืองหนองคายมาเที่ยวได้แล้วนะคะ มาเที่ยวได้แล้วค่ะไม่ตกค่ะไม่ท่วมแล้วค่ะเห็นไหมคะต้นไม้ตายหมดเลยค่ะ <laughs> เมืองหนองคายต้นไม้ตายหมดเลยค่ะดูค่ะ ดู นี่เราอยู่ริมโขงค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ดูต้นไม้ตายหมดเลย คิดดูว่าตรงนี้น้ำเยอะมากอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้ำล้นฝั่งไปนู่นเลย
นี่บันไดถึงโน่นนะนี่
นี่
นี่ บันไดถึงโน่น
ค่ะ บันไดถึงนู้นดูขี้โคลนค่ะ
แต่ว่าดินขึ้นมาถึงนี่
ดูขี้โคลน <laughs> นี่ค่ะ ดู นี่เราพักที่นี่ค่ะ โรสเฮาส์ค่ะนี่ โรสเฮาส์ค่ะเราพักที่โรสเฮาส์ไปค่ะไป
ไปเราไปโน่นกัน
วันนี้เราจะไปตลาดสดกันค่ะ เดี๋ยวไปดูขอดูตลาดหนองคายหน่อย เห็นไหมคะนี่เมืองหนองคาย ว้าว นี่ค่ะ นี่ถนนริมโขงค่ะ ไม่ท่วมค่ะ ไม่ท่วม นักท่องเที่ยวมาเต็มแล้วค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ไปค่ะ ไปรถเรา ไปชมตลาดกับเราค่ะ